จะนั่ง
มาครับมา
มาครับผม
อ่อมดึกครับผม
แหม
น้ำกันแซ่บๆเอาได้เอาได้ตั้งกันดีไปได้นี่ หืมว่ามันน้ำเปล่าวะ ครับพี่น้องผมตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พา ออกไม้ครับผมออกไม้นี่เป็นเทื่อแรกของปีครับผม ออกไม้หาเลาะยิ่งหนูครับผม หาเลาะสั่นตอกหนูครับ ตอกที่ใส่มื้อนี้ก็จะเป็น ตอกติวครับผม ตอกติวเฮ็ดเองครับ ไม้นี้ไม้ที่ใส่นี่เป็นไม้ไล่ครับผม ไม้ไล่แก่ๆเสียงกะสิแสบๆหูแน่จักหน่อยครับผม เอ่อมาครับน้ำพุดครับผม <laughs> น้ำพุดบัดแป้นครับผมแล้วก็ล่อไอ้เซียนบิวครับผมเซียนบิวซิมานำอยู่ เดี๋ยวก่อนที่ลุยไม้ออกไม้กันนะเฮ็ดน้ำปูเนี่ยจักหน่อยก็น่าวะเดี๋ยวหาหมองเฮ็ดน้ำปูกันครับผมไม้เฮ้ามื้อนี้อยู่ข้างทางครับ นี่ครับ รถแลนวืนๆครับผม เดี๋ยวขอเฮ็ดน้ำปูกัน จักหน่อย อืม ปู่เอ้ยลูกหลานมาหาอยากหากินขอให้มันมานเด้อได้ปลาไปอยากไปกินปกปักรักษาอย่าได้ตื่นได้ทวงขอให้มันมานมันมานครับเอ้ยบ่แม่นได้หนู <laughs> ได้หนูไหมบ่แม่นได้ปลา <laughs> หาถ้าปลาอะไรแล้วลง <laughs> อ๋อขอให้ได้หนูครับผมได้หนูโอ้ย ล่ำพิษก่อนแล้วครับมื้อนี้ยักซี่เป็นจังไดเด้อ <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยวขอรับเศษปูแน่จักหน่อยกันนะวะ ไปครับผมลุยครับ ของผมยังท่านได้โชว์ฝีมือเลยครับ น้าพุทธเอามาเลยโอ้ คือโหดแท้ โอ้ย แนวจัดเมนูเดี๋ยวเท่ามือแรงครับผม อ่า ตัวใหญ่มาฮะอุ้ยวันแมว โอ้ยแมวครับผมโอ้ย โอ้ยดีเลยครับผม โอ้ยแนวกินแรงเฮาเอาได้แนวกินแรงแล้วมือแรงโอ้ฝีมือนี่ครับผมน้าพุทธครับผม พุทธบ้านแป้นครับผมโอ้ยของแท้ของแท้ แต้มแรกของผมในค่ำคืนนี้ครับผม หนูน้อยครับผมน้าพุทธได้โตไงผมได้ตัวน้อยหนึง
เป็นไงสามเดือนแล้ว
อ่อมดึกครับมื้อนี้อ่อมดึก เครื่องอ่อมห่อตำมัตตบันครับ คั่วเครื่องให้หอมๆก่อนครับผม หลังจากที่เครื่องห่อหอมๆแล้วเราก็ตามด้วยหนูครับเอาลงไปคั่ว ปรุงรสครับผม น้ำปลาผงชูรสรสดี น้ำปลาร้าใส่ลงไป หนูสุกเข้าก็ตามด้วยผักครับผม มื้อนี้หนูน้อยตัวหนึงหนูใหญ่ตัวหนึงครับผม
พักคือเก่า
ผักเข้าเต็มหม้อคือเอาครับผม อ่อมหนูเฮาน่ะสิได้ที่แล้วครับผมอ่อมดึกครับอ่อมดึกเดี๋ยวขอซิมมื้อนี้จังหน่อย หืม ต้องบอกว่า
เป็นอะไรมีความ
คักขนาดครับผม มีน้ำรองคอเข้าไปแห้งจังครับผม
ไปลองทำเนี่ย
อ่า เส้นบิวมาทีหลังครับผม
จวดจวดครับ
นะครับพี่น้องผม
เอาได้เอาได้ตั้งกันดีไปด้วยนี่ หืมว่ามันน้ำเปล่าวะ
มาเด้อครับกินหนูน้ำกัน
สายจะนั่งให้เรียบ
มาครับมา
มาครับผม
อ่อมดึกครับผม
แหม
น้ำกันแซ่บๆ
บ่
บวงเขาอยู่ใส่วะ บวงทั้งเขียงบวง มาครับมา กิน
น้ำดื่มณัฐพงศ์
ข้าว น้ำกันครับผม
น้ำดื่มณัฐพงศ์
อ่อมดึกครับอ่อมดึก
โปรโมเตอร์สนับสนุน
ครับผม แก้ก่อนครับแก้ก่อน
ว้าเส้นบิวจัดก่อนครับผม เดี๋ยวเฮ็ดปูเองหน่อย
เรื่องปูพุทธสิบาย
<laughs> ฮะเดี๋ยวเฮ็ดน้ำปูเนี่ยจักหน่อยครับผม
ปูเพิ่นก็อยากนะ
เด้อปูเอ้ย
โอ้ยนั่งบ่เจ็บ
กินข้าวกินน้ำกินอ่อมหนูน้ำลูกน้ำหลาน
นั่งบ่เจ็บเลย
กินแล้วก็มื้อหน้าให้มันหมานอีกคือเก่าครับผม
อืม
อ่า ขอน้ำรองคอจักหน่อยครับผมก่อนกินข้าว
ปกตินะ
เอาอย่างไรครับ
ไม่ได้กินหรอก
อ๋อ พอปะ อ่า จัดกระเซียมอยู่สองคนครับมือนี่คนใหญ่
มันสิบ่พอนะ
ซ่อนคู่แขวกับโรบซ่อนนี่ครับซ่อน
อืม
อืม
ตับมาเมื่อ
คักคักคักมาเลยครับเด้อ
มาเด้อครับ
อ่อมดึกอ่อมดึก
ผู้อยู่ต่างประเทศกันเห็นคลิปนี้กัน
<laughs>
บรรยากาศหนาว
โอ้ยอากาศหนาวๆใส่อ่อมดึกเข้าไปโอ้ยคักครับผม เป็นน้ำเป็นน้ำหิวบ่หิวคือต้องแซ่บจ้ะวะ
อ๋อตั้งหลายเนาะ
นี่ละบรรยากาศอยู่ให้อยู่นาแซ่บ อืม
ๆยึดได้ไหม
อืม มันมาบ่
จักที่จะไปจักแหละ จะได้เกี่ยวเข่าหลายกว่า
เอาให้เบิร์ดได้เข้าติมนี่นะ
เราขออีกฉบับเนาะ
โอ้ <laughs> เส้นวิว
ไม่น่าดีฮะ
เส้นวิวติดข้อดูขนาด
หนาว แก้หนาวแก้หนาว
<laughs> มาเลยครับเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม
บ่มีแก้วมา
เมื่อนี้ เมื่อนี้ระดับเซียนเพิ่นได้หนูใหญ่ครับผมผมได้ตะนูนหอย <laughs> ทีมงานเฮาบ่เน้นปริมาณครับผม <laughs> เน้น
เน้นกิน
เน้นบรรยากาศ
ลงคอแล้วนะครับ
กินไปกินมาส่งสีติดติดคอครับผม <laughs> ลองข้อแหน่จักหน่อย
แก้วไปใส่แล้วแก้ว
เกี่ยวเฮียละ ค่าขนาดครับผม เขาเบิร์ติบละ
เบิร์ดซิป
บัดนี้เหลือแต่เราครับบัดนี้ <laughs> เขาเบิร์ติบแล้วเขาก็ใส่เราครับ บอกเลยครับบรรยากาศในมื้อนี้ฟินสุดๆครับผมเทื่อแรกเทื่อแรกของปีนะครับนี่ที่ <laughs> ออกไม้ครับผม กะเกือบแม่นแห้วเกือบเป็นบริออม
ครั้งแรกครั้งแรก
เกือบเป็นบริกินครับผมถือว่าเอาครับผมรอดตัวไปครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับผมเซียนวิวพามานพาม่วนคือเก่าครับ กะขอตัวกินต่อก่อนครับพี่น้อง
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ไปละบ๊ายบายครับ